คือดูเงื่อนไขที่ไหนอ่ะมันก็ไม่ได้แตกต่างกัน อยากจะให้นำเสนอในเงื่อนไขที่รู้สึกว่าว้าวหน่อย เคสนี้เป็นลูกค้า walk in ขึ้นโชว์รูมก็คือลูกค้าเนี่ยมาสองแม่ลูกนะครับ ลูกค้าเนี่ยก็คือตั้งใจที่จะมาดูยาริสเอทีฟผมก็เลยจะพาลูกค้าไปชมตัวรถในสต็อก แต่ลูกค้าบอกว่า พอดีหนูว่าดูดูมาหลายที่แล้ว แล้วก็ได้ทดลองขับแล้ว อยากจะดูเงื่อนไขแคมเปญเลยดีกว่า คือลูกค้าเนี่ย อา อายุยี่สิบห้าปีแล้วก็อยากจะดูเป็นคันแรกนะครับ แล้วก็ เพิ่งทำงานอยู่ประมาณปีกว่าทำงานบริษัท คุณแม่ก็เลยอยากมีงบประมาณดาวไว้ส่วนหนึ่งที่จะดาวให้ลูกสาวนะครับ ก็มีงบประมาณดาวประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนคุณแม่ก็แจ้งมาว่า คือดูเงื่อนไขที่ไหนอ่ะ มันก็ไม่ได้แตกต่างกัน อยากจะให้นำเสนอในเงื่อนไขที่รู้สึกว่าว้าวหน่อยเนี่ยแตกต่างกันหน่อยนะครับ ผมก็เลยลองคำนวณเป็นแบบโปรแกรมผ่อนปกติทั้งหกปีเจ็ดปีนะครับห้าปีหกปีเจ็ดปีตามที่ลูกค้าต้องการผ่อน ลูกค้าอยากผ่อนประมาณ หกปีนะครับค่างวดก็อยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับลูกค้าแจ้งว่า ค่างวดก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้ต่างกับที่อื่นมาก อยากจะให้เซลล์ที่นำเสนอทางเลือกที่แบบคุ้มค่ากว่านี้ได้ไหมหรือว่า ผมก็เลย แนะนำลูกค้าว่าผมมีโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งของ โตโยต้า Leasing ซึ่งจะเป็นโปรแกรมแบบสบายดีสองพ่วงสามขั้น โปรแกรม Stair Step นะครับค่างวดเนี่ยจะอยู่หนึ่งปีแรก สองพันแปดร้อย บาท แล้วก็ปีที่สองปีที่สามอ่ะ สี่พันสี่ร้อย บาทนะครับปีที่สี่ปีที่ห้าก็ผ่อนอยู่ประมาณ สี่พัน สี่พันเจ็ดร้อย นะครับส่วนก้อนสุดท้ายปิดบัญชี อยู่ สองแสนสี่พัน ลูกค้าจะปิดบัญชีหรือว่าผ่อนต่อก็ได้ ซึ่งขยายความให้ลูกค้าทราบว่าโปรแกรมโปรแกรมเนี้ยถ้าเกิดว่าลูกค้าอยาก เปลี่ยนรถในอนาคตในปีที่ห้า ก็คือเราสามารถขายในราคาตลาดที่สามารถรับซื้อได้ แล้วก็เหลือเงินดาวไปดาวคันใหม่ได้สบายๆผมก็แนะนำโปรแกรมนี้ ลูกค้าก็ขอกลับไปตัดสินใจหนึ่งวันนะครับ ลูกค้าโทรกลับมานะครับ ลูกค้าก็บอกว่าโอเคพี่เต้ก็คือเงื่อนไขเนี่ยถือว่าปรึกษากับคุณแม่แล้ว ค่างวดมันเบามาก เขาเพราะว่าสองหนึ่งปีแรกเพียงแค่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ แล้วก็ปีที่สองปีที่สามถึงปีที่ห้าเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าเลยนะครับเกณฑ์นี้ก็โปรแกรมสบายดีนอกจากห้าบวกสี่กับเจ็ดบวกสองเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่เพิ่มโอกาสในการปิดการขายให้ลูกค้า แล้วก็โปรแกรม Stair Step ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับผมเกณฑ์นี้ผมก็ให้ลูกค้า จัดเตรียมเอกสารแล้วก็แจ้งให้ทาง Finance Toyota Leasing นัดหมายเซ็นสัญญาอนุมัติผ่านเรียบร้อย นะครับ แล้วก็ได้ทำการลูกค้าก็ไม่ได้เร่งเรื่องรถนะครับ ก็ส่งมอบเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก แปด หนึ่ง เก้า ห้า สอง เซลเท่ยินดีให้คำปรึกษาทุกรายละเอียดเงื่อนไขครับ
โตโยต้าเป็นหนึ่ง ดูแลใส่ใจคุณ